คลิปนี้ถ่ายทำเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมในงาน ดับเบิลยู จี พี Deluxe สองพันยี่สิบห้า Regional Final ที่พาราไดซ์ปาร์คครับ มา Stand Up Vanguard โดยในแมตช์นี้เป็นแมตช์รอบ top แปด ระหว่างคุณไม้จีราที่เล่นวาจิล่าและคุณนัจจิที่เล่นโครโนครับ โดยฝั่งคุณไม้จีราที่เริ่มก่อนครับทำการทิ้งเออร์เซวาและ ride เป็นหนึ่งวาจิรัวครับขอเธอคุณนัจจิครับชาร์จสาม energy ครับทิ้งครับและ ride เป็นหนึ่งโครโนครับ skill ของหนึ่งโครโนครับโชว์โครโนใน ride deck ครับและหยิบ ออเดอร์นะครับ ขึ้นมาครับจากนั้นสับกองครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค ชาร์จสาม energy ก่อนผมไม้จีราตัดตัดครับ skill ตัวเริ่มจั่วหนึ่งครับนะว่าสองคนนี้เคยเจอกันแล้วนะครับใน ดับเบิลยู จี พี ซีซั่นสองรอบชิงครับเหมือนแมตช์นี้เป็นแมตช์ล้างตาของคุณนัจจิเลยครับแต่ว่าตีครับ no guard เช็คบอร์ดไปครับแล้วเขาเถอะคุณไม้จีราครับตัวหนึ่งชาร์จสาม energy ครับและ soul blast ในการทิ้ง ride และกลายร่างเป็นสองวาจิรัวครับโอ้โหผมพากไวมากครับตอนนี้คือแบบ ดูซิว่าจะเล่นยังไงครับสำหรับ turn นี้นะครับผม แล้วว่าคุณนาจิเลือกหยิบเป็นโครโนครับเพราะโครโนมี sub ใหม่เป็น promo แถมในนิตยสารโคโรโคโรพอดีครับแล้วว่าคุณไม้จีราครับบ้านหนึ่งเปิด top เจ็ดหาเกรดสามหรือสูงกว่าครับหลักๆหา rewrite ครับแต่ดูมาว่าเจอเปิดไม่เจอได้ไง dam คืนครับ โอเคการตัดกองฉับๆๆนะครับ ขอเออร์เซว่าและคอเชลลีสองตัวครับ แล้วก็ใช้งาน skill ของสองวาจิรัวครับโชวาจิรัวใน ride deck ครับมี rear guard สี่ใบหรือขึ้นไปครับก็คือจะบวกหนึ่ง cri ครับ ให้ แปดพัน ขวดก่อนครับ คุณนัจจิคิดเลยครับ ขอห้าบาทเองเหรอ ชิวๆครับชิวๆครับดูจากสีหน้าคุณนัจจินะครับ แน่นอนว่า คุณนัจจิ การไหมครับ คุณนัจจิเช็คอีกข้างครับเพราะยังไงอีกข้างสองวาจิรัวต้องปล่อยอยู่แล้วครับ มันสองคีย์ครับอากาศครับ แล้วข้างสองวาจิรัวครับปล่อยครับโอ้โหแบล็กเวด้าครับลุกมาครับร้อยล้าน van ครับ โดนไปสอง damage ครับแฮสครับ front ครับ แล้วก็เชลีมุสโซจัวเลยครับ แล้วเออเซวาตีครับ พอไม่งั้นเดี๋ยวถ้าเกิดคุณนาจิตก trigger อีกมันจะตีไม่เข้าครับมันจะเสียของครับอ่ะปาหมื่นห้าครับ แล้วจะโซจัวครับแล้วก็ร้อยล้านตีครับ no guard ครับโอ้โหเป็นขี้ครับสาม damage ครับโอ้โหได้ heal break ไปครับแล้วก็อีกสอง damage ครับ เรียกได้ว่าได้ trigger สามลูกครับ แล้วเขาเธอคุณนาจิครับจัวหนึ่งชาร์จสามจีเป็นหกหน่วยครับโอ้ถ้าเกิดไม่ได้ฮิวไปเมื่อกี้นี่คือโดนไปห้า damage ครับและ ride เป็นสองโครโนครับผม แล้วก็คอตัวนี้มาครับบัตจั่วครับ หาของครับให้ dam ไหลเป็นน้ำแบบนี้ สู้ยากครับ แล้วก็สองโครโนตีครับ เช็คครับบอร์ดครับ เช็คเป็นคีย์ครับโอ้โห เก่งเหลือเกินครับ ตีข้างครับ คุณไม้เอาเออร์เซว่าเสร็จครับแล้วก็ผ่านครับเอาเถินคุณไม้ครับ stand and draw ชาร์จสาม energy ครับ คุณไม้ทิ้งเป็นฟาวหัดครับและ ride เป็น Rewrite สตาร์วาจิรัวครับและใช้งาน skill ของไซเคิลจี้ใจสามจี้จัวหนึ่งครับ แล้วก็ skill ของสองวาจิรัวครับเลือกหยิบเป็น Stardust Blade ครับเพราะว่า Stardust Blade เป็นเกรดสองนะครับผม แล้วก็ใช้งาน skill จ่ายสามจี้ครับบายตัวเกรดสองไหมครับ แล้วกระโดดเออร์เซวาลงมาครับ แล้วก็ไร Stardust Blade ครับ ซี บี หนึ่งเปิด top ห้าครับ แน่นอนตี van ตีโคตรแรงครับแล้วคอเออร์เซวามาอีกตัวครับ โหคุณนัจจิคงคิดในใจว่า ปล่อยจอยแล้วครับตอนนี้ ไหลเป็นน้ำครับตอนนี้ คอไดโนเฟสคอเฉลีครับโอ้โหมีเฉลี เฉลีไปที่สามครับ เก่งมากนะครับโอ้โห มากับดวงจริงครับสิบห้าตีก่อนครับ ขอหมื่นขอหมื่น คุณนัจจีนี่คิดหนักเลยครับ แม่ ใครจะไปคิดว่า เข้ารอบก็จะโดนแดกเวด้าจบไวขนาดนี้ แต่ว่าเราต้องปล่อยให้คุณนัจจิคิดสักครู่ครับ ประกาศหรือเปล่าครับ กลับกลับมาอีกรอบครับอ่ะปากาศครับปากาศครับโอเค เออเซว่าอีกข้างหวดครับ ข้างนี้แรงกว่าครับ ให้ฟอนต์ครับ แล้วก็ข้างรีไรท์ครับเดอะสตาร์วาจิรัวครับบาร์ลุกครับเดี๋ยวคุณนัจจิโนกาครับเป็นบอดบอดครับหนึ่ง damage ครับ ก็บอดไปกันครับ แล้วก็ไดโนเฟสครับไปบายเปิด top ห้าครับ เปิดเลยขึ้นมือ search เป็น Rewrite from Up Night นะครับผม แน่นอนว่าไอ้ข้างที่ลุกมาก็คือปา front ไปเลยครับแล้วก็จะโซจั่วครับจากเทคเชลลีครับและผ่านครับเออคุณนัจจีครับจั่วหนึ่งชาร์จสาม Energy ครับ คุณนัจจีนี่คิดเลยครับ เล่นไงดี ทำการทิ้งครับ แล้วก็ ride เป็นโครโนใหม่ครับโครโนนี้เป็นโครโน promo ในนิตยสารโคโรโคโรครับ แล้วก็ skill ของตัวเกณฑ์หนึ่งจากบล็อกเฟสครับกระโดดลงมาครับแล้วก็ใช้งาน skill ของ ไรไลน์นะครับ โดดไอตัวจั่วลงมาครับ บาสเยอะเป็นท่าแบบนี้ต้องจั่วรัวๆครับตอนนี้ แล้วก็ต่อมาครับ skill อีกใบหนึ่งนะครับน่าจะเป็น skill van นะครับ ฉับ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  ชับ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 นะครับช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 ับโอเค อ่ะแล้วนั่นอะไรขึ้นมือครับ แล้วก็เกี่ยวกับ บัตก่อน แล้วก็จั่วหนึ่งนะครับผม เอ็มเมื่อกี้ที่หยิบขึ้นมือเป็น skill ของไลไลเกตสองนะครับ และไอ้คอโรงเรียนเมื่อกี้เป็น skill ของ ตัว Vanguard นะครับ อ่ะบอกไว้ก่อนลืมนะครับ อ่ะ set order ครับ มาครับ จะทำอะไรต่อครับห้า damage แล้วนะครับ ต้องเดิมพัน all in หมดหน้าตักครับ skill ของสามใหม่ครับ กายร่างครับ เป็นร่างคลาสสิกนะครับ ก็คือเปลี่ยนร่างได้นะครับผม โอเค เฟียวนะครับ พูดได้คำเดียวเฟียวนะครับผม คอนเซ็ปต์โคตรเท่นะโคตรเบียวนะครับผม แล้วก็ขอชี้ไล่ครับ skill ครับ โอเค แล้วก็ ซี บี ครับ โดดชิไลมาครับ แล้วก็ไอตัวบัตจั่วนะครับ จั่วรัวๆครับตอนนี้ ตอนนี้ต้องการการ์ดฟาร์มมือครับ ไม่งั้นไม่น่ารอดครับ ไม่รอช้าแวนขวดเลยครับผม เดี๋ยวคุณไม้จีราขอเช็คเทคเลยครับ ต้องบอกต่อต้องบอกตามตรงเลยว่า deck นี้มันค่อนข้างจะใหม่มากๆสำหรับคนไทยครับ ไม่แปลกที่จะไม่รู้ skill ครับ แต่ได้เราว่าคุณไม้จีราก็ไม่ต้องกลัวไหมครับ สองต่อห้าแบบนี้ แต่ดูเหมือนว่าคุณไม้จะเตรียมเอาเออร์เซว่าสองตัวไปเสพแล้วครับ อ่าครับ เออร์เซว่าสองตัวเสพครับ กัน twin นะครับ first check เป็นคีครับคีโซฟีเบลครับ คุณนจิถึงกับเช็ค trigger เลยครับว่า trigger ออกไปแล้วกี่ใบครับ หมายถึงฝั่งตัวเองนะครับ โอเคครับ ดูแล้วน่าจะให้ฝั่งตัวจั่วหมดเลยครับ แล้วก็ second check ครับ เป็นชิไลนะครับ skill ครับ มุดมุดนะครับ หาของครับ ไม่เจอครับ สับกองก็เล่นนะครับ แล้วก็ skill ครับ เรียกตัวตนของฉันในอีกสามนาทีก่อนหน้าครับ ตัวของฉันในสามนาทีที่แล้วครับ แล้วก็ skill ของ Set Order ครับ Value ครับ ปรับได้เป็นหนึ่งนะครับ ถ้าผมจะไม่ผิดปรับได้กับคีย์นะ ไป ตัวฉันในสามนาทีแล้ว โอ้โห ประกาศชิลมากครับ ส่งเป็นตัวฉันในสามนาทีแล้วจริงๆครับ แล้วก็ตีเสร็จบูทเข้า soul ครับ แล้วก็ van ตีครับ van ได้เดียวครับ แน่นอนว่าไอ้ครั้งสองคีนี่ก็โหดใช้ได้ครับ ส่วนค่าคีเดียวก็ตึงพอๆกันครับ ตอนนี้ ผมไมจิรา no guard ครับ เช็คหนึ่ง damage ครับ แน่นอนว่าคุณนัจจิทำอย่างไรต่อครับ เอาครั้งสองคีพวดเลยไหม หรือ ใจเย็นก่อนครับ คุณนัจจิเลือกที่จะขวดไปครับ ไม่มีเวลาให้เสียใจครับ skill ครับจ่ายสามจี้ปัดพาวครับ คุณไม้จิลาปากาดไปครับ แล้วก็ข้างสองคีครับ หวดไปเลยครับผม ไม้จิลาปากาดไปครับ และจบ turn ครับ เข้า turn คุณไม้จิลาครับ จั่วหนึ่งชาร์จสาม energy ครับ คุณไม้จิราทำการ persona ride ครับ โอ้โห นั่นมือหรืออะไรเนี่ย เซการ์ด หรือเปล่านะครับ คือแบบ โอ้โห เป็นใจเหลือเกินครับ skill ของวาจิรัวนะครับ จ่ายสาม energy ครับ และเลือก bind rear guard หนึ่งตัวครับ อ่ะ bind ชิไรไปครับ แต่ว่า ยังไม่ bind ครับ ขอเช็คเพื่อความชัวร์นะผม อ่ะ bind ชิไรนั่นแหละครับ ขอเซว่าลงมาครับ แล้วก็ Rewrite from Arknight ครับ by Rewrite the Star ครับ และ skill ของ Rewrite from Arknight ครับ หยิบออเดอร์ไม้ตายจาก deck หรือหลุมขึ้นมือครับ และ Galaxian จาก deck หรือหลุม call ลง rear ครับ ขอเป็นแฟร์โคสโมครับ แสดงว่ามีฟันวาเร่อยู่บนมือครับ และเลือกหยิบออเดอร์ไม้ตายเป็น Blazing Star Cross ครับ ไม่เล่นสตาร์ลัดเบดครับ เพราะว่า turn นี้ คุณไม้จีราบอกว่าพี่จะปิดแล้วน้องนะครับ ดูเหมือนว่า ในรอบนี้คุณนัจจิเองก็ไม่ได้รับชัยชนะในการล้างมือกับคุณไม้จีราในรอบนี้นั่นเองนะครับผม เพราะว่าโอ้โห ผมเห็นมือคุณไม้จีราแล้ว น่าจะเตรียมแบบ จี จี Easy ครับ อ่ะโซบ้าโซบ้าครับปัดหมื่นปัดหมื่นครับ แล้วใช้ Blazing Star Cross กับปัดเออเซว่าอีกหนึ่งหมื่นครับ แม่งแรงมากครับผมพูดเลยครับ โอ้โหคอตัวเปิดเจ็ดหารีไลท์ครับ แต่ไม่กดเทคครับ เพราะบาสมีแค่บาสเดียวครับ ให้ข้างเออเซว่าออกก่อนครับแรงครับไม่ใช่อะไรครับเอาข้างแรงหวดก่อนเลยครับ ล่อมือคุณนจิให้หมดนะครับ แน่นอนว่าอย่าลืมนะครับว่าเออเซว่าลุกมามันมีคีด้วยนะครับเพราะว่า turn นี้มันเพอนะครับ โอเค คำนวณมือครับตอนนี้ คำนวณมือรัวๆครับสำหรับคุณนจิใน turn นี้ครับ คุณนจินี่คิดนานครับเพราะว่า จะลุ้นไหมหรือจะกาดดีครับ แต่ถ้ากาดนี่ก็คือ ตอนมันลุกมามีสองคีย์แม่งแรงมากครับ ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ ค่อนข้างตึงเครียดนะครับผม แน่นอนว่าคุณนจิเลือกที่จะปล่อยจอยครับและ no guard ครับและ damage ที่หกโอ้ ไม่ใช่ heal ครับเป็น front ครับทำให้ชนะตัวเป็นของคุณไม้จีราที่เล่นวาจิรัวครับผม